สนทนาภาษาตุ๊ดตอน สามคำอาถรรพ์ ตูตู่ตู้ อี พี หนึ่ง ป๊าดว่ามันแรปเปอร์ แรปเปอร์หญิง
ถ้าฉันรวยจะสวยให้ดูอู้นี่ตาดอู้ก็สิบ่ตีแม่บ่ย่ามแม่ใส่ไปใส่แม่เห็นแม่ก็เลยสั่งมาแล้ว
โอ้โห อะ เท่าไหร่นี่
ไม่รู้สามร้อยกว่าบาท
แต่มันเข้ากับชุดนะแม่
ไม่มันต้องไปใส่กับชุดดำต้องไปใส่กับชุดดำ
อืม
ดำตัวดำพื้นเลยมันจะเป็นแฟชั่นแล้วก็สั่ง
สั่งมากี่อัน
อันเดียวจะมาใส่แบบ
อ๋อ เอามาลองเบิงก่อนว่ามันสิเป็นจังได
เลิศ เออมันก็ไม่ได้จากหัวอยู่นะนะแต่วันก็เก๋ดีแม่เป็นคนบอกคือบ้านเขาไง
แรปเปอร์สาวเย่เย่
แล้ว เยอะเยอะ
เฮ้ยเออเออเลิศเลิศเลิศแม่เลิศเลิศเลิศ คืออะไรที่ข้างบนอุ้ยเลิศแม่เลิศอุ้ยแรปเปอร์สาวไปเลยแม่ ประกวดแรปเปอร์เลย
มันต้องใส่มันต้องใส่เสื้อยืดดำละล่าแบบโน่นนี่นั่นเนาะ
กางเกงตัวใหญ่ๆ
ใช่
oversize
อืม
โดยตรง
โอ้ตายละ
ตายแล้ว สะใจบ่ล่ะ
มันมันกับแมนอยู่แต่ว่าแม่ใส่แล้วมันกับบ่แมนดอกกะสิเอาไปใส่ย่ามเฮาคืออยากแต่งตัวโน่นนี่นั่น
อืม
คือถ้าเราไม่ซื้อมามันก็จะคาใจนะนะก็เลยสั่งซื้อมา
แม่ อันเล่าอันให้ฟังแน่ลืมว่าสิอันให้เล่าให้ฟัง
มันยัง
ที่ประสบการณ์เกิดอุบัติเหตุ
ยึดใส่ละ
บนเวทีแล้วแขนหัก
โอ้
เออ
บอกคำพอดีเด้อ
เออ
อุบัติเหตุสองเทื่อนั่นคือโชว์คาบาเร่ทั้งสองครั้ง
เออ
ครั้งแรกนะขับรถตู้เองแม่จนได้ขายรถตู้
รถตู้อันนั้นไม่ดี
เขาจนได้ทราบว่าแต่งตูตู่ตู้ค่ะตูตู่ตู้
ปะใช่ไหมแม่ เออ
คุณตู่ขับรถตู้รถชนก็ได้คานออกตรงนอกประตู
อุ้ยแม่
ตูตู่ตู้ ได้คานออกนอกประตูคานออกมาแล้ว
คานออกมาเลยเหรอ รถพลิกไหม
แล้วแล้วก็นี่ไง ก็ หน้าผากนี่เย็บยี่สิบเข็มเลยหน้าผากแม่นี่ยี่สิบเข็มนี่ตรงนี้
อุ้ยเออเฮ้ยเฮ้ยโอ้ยแม่ เปิดด้วยเหรอ
มันขวางเปิดเปิดหน้าผากเลย
แล้วตอนที่แม่คลานออกมาแม่รู้ไหมว่ามันมีอะไรตรง
ไม่ไม่รู้แต่ว่าเลือดมันไหลเข้าตาไงเลือดไหลเข้าตาเสร็จแล้วทีนี้ก็มีโชกุนมีนิกกี้แล้วก็มีใครอีก
เออ อยู่ในรถด้วย
อุ้ยใช่โชกุนน่ะเท้าฉีกเลย แม่น่ะหัวโขกกับคอนโซลนั่นนี่อยู่หัวสนามบินไปโชว์ที่โรงแรมแสงทองโชว์คาบาเร่ แต่แม่นะอาการหนักกว่าเพื่อนไงเด็กก็ไม่เป็นไรเนาะเด็กอยู่ในรถเนาะแม่ขับรถตู้เองมันโค้งหัวสนามบินตรงเขาขายดอกไม้น่ะ
อืม อืม เออ
ก็เลยบอกเขาเมาเหล้า ก็ซ่อมรถหมดไปสองเกือบสามแสนก็ขึ้นศาลได้ขึ้นศาลเลย
อันนั้นคือโชว์เสร็จแล้วหรือว่ากำลังจะไปโอ้โชว์เสร็จแล้ว
อันนั้นคือครั้งแรกโชว์เสร็จแล้วกลับมามีอีบีแคทด้วยอืมอีบีแคทไม่เป็นอะไรมันหน้ามืออืม
อืม ปาดแม่หน้าผากเป็นแผลเป็นด้วย
มี แล้วโชว์เพลงอลีดังวันนั้นโชว์เพลงอลีดังใส่ชุดอลีดังโชว์ที่โรงแรมแสงทองบ้านประดุกไงของป๋าแสงจะเสียแล้วแหละ
เออ
ขับรถมาอุ้ย คนขี่มอไซค์มาเอาแม่ขึ้นเลยค่ะขึ้นแล้วก็ไปส่งโรงพยาบาลเลยเข้าเย็บด่วนเลยตึงเขาขูดหัวออกเปิดเลยค่ะเขาก็โกนหัวแม่เป็นแมนจูเลยครึ่งหัวก็เย็บหน้าผาก
เปิดเลยเหรอแม่มันเปิดไหม ว้าย
แล้วก็ไปขนตรงขนตาก็ยังเต็มอยู่นางโชว์นะเนาะไอโอโอเคครั้งนั้นผ่านไปเสร็จแล้วทีนี้น้องดิวก็เลยบอกว่า
เออ
เลิกโชว์ซะพี่ตู่มันมีโน่นนี่นั่นน่ะนะก็ยังดันทุลังอยู่เสร็จแล้วทีนี้
อืม เออ ใจมันรักเนาะ
ใจมันรัก
เอาจริงๆที่แม่มีทำที่ทำโชว์ขึ้นมาเนี่ยเพราะว่าตัวเองชอบและรัก
ของเรามัน แม่ใช่เพราะว่าใจรัก ชอบแล้วก็เมื่อก่อนเราโชว์อยู่ตามแค่ไม้ไผ่ไงลูก
เออ
เราโชว์อยู่ตามงาน
อันนี้คือรุ่นบุกเบิกเลยนะแม่
อุ้ยกระรุ่นหกสิบปีแล้วเนาะ
เออ
แต่ก่อนนี้อุบลไม่มีคาบาเร่เลยค่ะแม่เป็นคนทำพาเด็กทำ
อืม
พาอีหลังอลังการเนี่ยฝาแฝดนั่นโชว์กับแม่หมดเลยพวกนั้นเป็นนางโชว์หมดชิดชนกนี่โชว์ด้วยหมดเลยค่ะอีบอมอีเบิมเป็นนางโชว์แล้วก็อีอีตุ้ยสวยอ่ะแล้วก็อีตุ้ยผีอีกก่อนที่จะพวกนี้ก่อนที่จะไปอยู่พัทยาอีตั้มอีเติ้มเนี่ยอยู่กับแม่หมดไงเด็ก
อืม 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 ก่อนที่จะแตกสานาโม
เออแม่นี่มัวเนี่ยอีแม่ตั้งแต่สมัยหนายังเป็นเกียกอยู่พุ่นเนาะยังเป็นลิงอยู่
คือเป็นเฮ่งเจีย
มาโชว์นะแม่ ยังเป็นหิ่งเจียอยู่ แต่กี่นั่งโชว์แบบเป็นแน่บ่เป็นแม่เขาก็จับมาโชว์กันง่ายชุดก็ไม่มีชุดไม่มีแล้วก็ไปเช่าเพชรปินทองเพราะแม่เคยไปขึ้นเวทีกับพ่อนพดลไงก็ไปเช่ามางานละสองร้อยสามร้อยเขาก็จ้างงานละพันสองพันสามพันไป้
เออ อืม โอ
เด็กก็ได้ค่าตัวคนละสองร้อย
อืม
โชว์ โชว์เขากับคนบ่เคยเห็นเนาะเขาไม่รู้ว่าโชว์คาบาเร่คืออะไรแต่ว่าเราโชว์คาบาเร่แต่เราตบท้ายด้วยลำซิ่ง
อืม
มันก็ได้ลงหนังสือพิมพ์ไงที่เขาบอกว่าเพิ่งมาเห็นนะนะว่าเปิดตัวด้วยโชว์คาบาเร่แต่ก็ตบท้ายด้วยเมื่อก่อนแม่ตั้งลำซิ่งลำซิ่งสตรีเหล็ก พวกหมอลำกับต่างๆนี่น้องหนึ่งยังเป็นนักร้องรับเชิญเลยน้องหนึ่งวรัญญา
อืม
ยังเป็นนักร้องเลย
อืม
กับคุณแม่ยังห้องเพลงเสียงหลงอยู่เลยอนันตชัยก็ยังไม่ได้เป็นหมอลำแต่แม่ไม่มีใครเลยค่ะแม่เป็นล่ำสิ่งเลยค่ะ
อื
ล่ำล่ำหมอลำครูเอกลำกระเทยแม่กับยายเจินเจินน่ะเจินเจินอีสานน่ะเจินเจินไม่ใช่เจินเจินบุญสูงเนิน
ม